มีปลาอีกเหรอคะนี่บ่อนึงเหรอ
โอ้เยอะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหม่อมราชวงศ์วรปภาจักรพันธ์ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปีนี้ 2564 ปีฉลู ขอให้ทุกๆท่าน มีความสุข เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง ทำงานประกอบกิจการ การค้าธุรกิจหรือข้าราชการขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ทุกๆคนได้ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา มีความสุขสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยค่ะ